อมตะธรรม กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างได้กรรมปัจจุบันจะช่วยเจ้าเอง ท่านทั้งหลายจงจำไว้กรรมที่ทำด้วยเจตนาไม่ว่าจะดีหรือชั่วย่อมมีผลต่อผู้กระทำทั้งสิ้น ไม่มีพรหมเทพองใดช่วยเจ้าลบล้างกรรมนั้นได้ท่านทั้งหลายต้องช่วยเหลือตนเอง ด้วยการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาผลแห่งบุญ อันเป็นกรรมปัจจุบันนี้จะช่วยเจ้าเอง อานิสงส์การสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาจะทำให้ท่านทั้งหลายได้รู้แจ้งในคำสอน ของพระพุทธองค์กายจะมีความสงบช่วยระงับความทุกข์ร้อนจิตจะเบิกบาน อิ่มเอิบใจมีความสุขยามนอนหลับเจ้าก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมวลมนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลายยามที่ตื่นก็เป็นสุขมีหน้าตาผ่องใส มีสง่าสีอันตรายไร้จากภัยพิบัติใดๆย่อมทำอันตรายไม่ได้ด้วยมีเทพพรหมมารักษาเมื่อจะตายย่อมไม่หลงลืมขาดสติสัมปชัญญะแม้ดวงตายังไม่เห็นธรรมแต่ต้องตายจากโลกนี้ เสียก่อนก็จะได้ไปเกิดเป็นถึงชั้นพรหมเลยนะท่านทั้งหลายทำดีแล้วได้ดีจริงๆแต่อย่าทำผิดที่นะท่านทั้งหลาย